สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DD Phuket Sightseeing นะครับ ช่องที่จะพาเพื่อนๆเที่ยวชมบรรยากาศรอบเกาะภูเก็ตนะครับ และอัปเดตข้อมูลข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับการท่องเที่ยวของเกาะภูเก็ต Halo sahabatku semua, selamat datang di D D Phuket Sightseeing, channel yang akan mengajak teman-teman berkeliling Pulau Phuket dan update info-info tentang pariwisata di pulau ini. สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมบรรยากาศที่สนามบินภูเก็ตนะครับ ทั้งอาคารผู้โดยสารภายในประเทศ และอาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศนะครับ Di video kali ini saya akan mengajak teman-teman untuk melihat suasana di Bandara Phuket. ตอนนี้ผมกำลังเดินเข้ามาที่ห้องโถงผู้โดยสารขาเข้านะครับ บริเวณนี้เพื่อนๆที่จะมารับผู้โดยสารก็สามารถเข้ามาได้นะครับ บริเวณทางออกหมายเลขหนึ่งนี้นะครับ จะเป็นที่สำหรับตัวแทนของบริษัท ตัวแทนของโรงแรมที่จะมารับผู้โดยสารก็สามารถ เอ่อ มายืนรอรับได้ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ พี พี Mart ก็เปิดให้บริการแล้วนะครับ ร้านปาหนันกับบิเลียนคาเฟ่ยังคงปิดให้บริการอยู่ ตอนนี้ผมพาเพื่อนๆขึ้นมาที่ชั้นสองนะครับ บริเวณนี้นะครับเป็นบริเวณที่มาส่งผู้โดยสารขาออกภายในประเทศนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันนะครับ Sekarang saya berada di lantai dua Terminal Domestik.
โปรดทราบ ประกาศครั้งสุดท้ายของสายการบินไทยสไมล์แอร์เวย์เที่ยวบินที่กลับวันที่
ตอนนี้ผมอยู่ที่ห้องโถงผู้โดยสารขาออกนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันศุกร์ขาออกก็จะดูโล่งๆนะครับ
สี่ พร้อมและขึ้น
ผมจะพาเพื่อนๆเดินขึ้นมาที่ชั้นสามนะครับ ดูบรรยากาศที่ชั้นสาม Teman-teman, saya berada di lantai tiga terminal domestik. Nah, hari ini hari Jumat, jadi departure tidak begitu ramai. โดยปกติแล้ววันศุกร์เนี่ยจะมีขาเข้าที่จะมีผู้โดยสารเยอะนะครับ นี่ครับ มีห้องจำหน่ายตั๋ว บางกอกแอร์เวย์ เวียดเจ็ต นกแอร์ ไลออนแอร์ Ini loket penjual tiket Vietjet, Nok Air, Lion Air. Nah, dan di depan saya itu adalah bank. Sekarang bank yang masih buka adalah Siam Commercial Bank dan juga Krung Thai Bank. ที่ชั้นสามนี้นะครับก็จะมีศูนย์อาหารนะครับ ตอนนี้ก็สามร้านข้างหน้านี้ก็ปิดให้บริการแล้วนะครับ อันนี้เปิดให้เช่านะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อการท่าได้เลยนะครับ นี่นะครับ ร้านที่ขายน้ำเมื่อก่อนก็ปิดแล้ว Teman-teman, di lantai tiga terdapat food court. Ini adalah Sarah Halal Food dan sebelah kanan saya itu adalah Doa Halal Food. Nah, jika teman-teman datang ke Bandara Phuket di terminal domestik di lantai tiga. เพื่อนๆครับ ตรงนี้เมื่อก่อนจะเป็นร้านขายขนมไทยนะครับ แล้วก็ขายของหวาน แล้วก็ข้างหน้านี้ก็จะเป็นร้านชาชาวดอยนะแต่ก็ตอนนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับ อ่า อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีสองร้านที่เปิดให้บริการแล้วนะครับ อ่า วันนี้ก็โล่งๆนะครับ ชั้นสามนะครับ บริเวณนี้เราสามารถที่จะมาดูลานจอดเครื่องบินได้นะครับ วิวตรงนี้ ตอนนี้ก็มี Air Asia จอดอยู่หนึ่งลำ หนึ่งลำนะครับ ปกติเนี่ยนะครับ หลุมจอดไม่เพียงพอต่อจำนวนเครื่องบินที่จะบินมาสนามบินนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเดินที่ชั้นหนึ่งภายในนะครับ ภายในอาคารผู้โดยสาร ติ้งตอง นี่นะครับ เป็นบริเวณภายในนะครับ ก่อนที่จะเดินออกไปข้างหน้านะครับ ที่ที่จะไปเจอกับ Airport Lab ของบริษัทและของโรงแรมต่างๆนะครับ นี่นะครับ เป็นบริเวณข้างใน จะมีเคาน์เตอร์รถเช่านะครับ ด้านด้านซ้ายมือนะครับ นั่นนะฮะ ช่วงนี้รถเช่าขายดีมากครับ เพราะว่าคนไทยส่วนมากจะมาแล้วก็เช่ารถขับเองนะครับ เนี่ย ถ้าเราบินมาก็จะเดินออกทางนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ด้านขวามือก็จะเป็นที่ที่ เอ่อ Airport Lab ของบริษัทและของโรงแรมของไกด์ก็จะมายืนรออยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศที่อาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศกันต่อนะครับ Teman-teman, saya akan mengajak teman-teman ke Terminal Internasional. นะครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณที่ผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศจะเดินออกมานะครับ วันนี้ไม่มีใครเดินออกมาเลยนะครับ เพราะว่าไม่มีไฟลท์วันนี้ ไปชั้นสามกันนะครับ นี่นะครับ สภาพบรรยากาศสนามบินภูเก็ต ที่ชั้นสามของโถงผู้โดยสารขาออก ณ เวลานี้ ว้าว นี่ฮะ ช่อง H ตรงนี้เป็นของการบินไทยนะฮะ ที่บินระหว่างประเทศจะมาเช็คอินโซนนี้นะครับ โซน H นี่นะครับ มันคืออดีตนะฮะ ปัจจุบันไม่มี เนี่ย ช่วงนี้ก็มีแต่พนักงานแม่บ้านนะครับ Sekarang saya berada di lantai tiga Terminal Internasional. Nah, masih kosong, tidak ada penumpang. Di depan saya ini pasport control jika mau terbang ke luar negara masuk ke sini.
นะครับ เพื่อนๆข้างหน้าก็เป็น Passport Control นะครับ เวลาเราจะบินออกไปต่างประเทศก็ต้องเข้าทางนี้นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นร้านจำหน่ายของที่ระลึกนะครับ Ini toko-toko souvenir teman-teman. Ah, semua tutup. พรุ่งนี้นะครับจะมี flight บินจากแฟรงก์เฟิร์ตหนึ่ง flight นะครับ จะบินมาส่งผู้โดยสารที่ภูเก็ต แล้วก็จะบินต่อไปที่กรุงเทพ แล้วก็วันอาทิตย์ก็จะมีเอ่อของ Silk Air บินจากสิงคโปร์มานะครับ อาทิตย์ละ flight ตรงนี้ก็เป็นบริเวณด้านหน้าของอาคารผู้โดยสารนะครับ ชั้นสามนะตรงนี้เป็นชั้นสามขาออกระหว่างประเทศ สภาพบรรยากาศก็อย่างที่เห็นนะครับ Teman-teman, beginilah suasananya di lantai tiga di Terminal Internasional. Nah, sangat sepi, sama sekali tidak ada penumpang. Di depan saya ini adalah terminal domestik. ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตของผมนะครับ Teman-teman jangan lupa bantu saya klik like, share dan juga subscribe dan lonceng.